ระดมทีมตัดสินชะตาโลก AhnHyoSeop เป็นคิมดกจา เขาเป็นเพียงนักอ่านเพียงคนเดียวที่รู้ตอนจบของนิยายเรื่องสามวิธีเอาตัวรอดจากวันสิ้นโลก นิยายที่กลับกลายเป็นความจริงในโลกของเรา เขาพยายามพลิกชะตาโลก ร่วมกับมิตรสหายที่เขาพบระหว่างทาง โดยใช้ประโยชน์จากการที่เขาเป็นคนเดียว ที่อ่านนิยายเรื่องนี้มาอย่างทะลุปลุกโปร่งเพื่อใช้เป็นพลังสำคัญในการพลิกชะตาโลก
내가 좋아했던 나만 알고 있는 소설이 현실이 되었다.
LeeMinHo เป็นยูจุงฮยอก เขาเป็นตัวเอกในนิยายสามวิธีเอาตัวรอดจากวันสิ้นโลก และยังเป็นผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวในนิยายเรื่องนั้น พลังของเขาคือการย้อนกลับทำให้เขาสามารถกลับจากความตายได้เสมอ ไม่ต่างอะไรจากการเป็นอมตะ นั่นทำให้เขาเป็นคนที่ต้องฆ่าฟันแบบไม่มีวันสิ้นสุด
모두가 죽고 혼자 살아남은 결말이 대체 무슨 뜻인가요?
ChaeSooBin เป็นยูซางา ยูซางาทำงานบริษัทเกมที่เดียวกับดกจา เหตุการณ์หายนะที่เกิดขึ้นกับโลกทำให้เธอกลายเป็นหนึ่งในทีมคิมดกจา ออกเดินทางฝ่าฟันเดิมพันชะตาโลก พร้อมพลังในการเปลี่ยนเส้นไหมเป็นอาวุธ
하나 이상의 생명체를 죽이세요.
ShinSeungHo เป็นอีฮยอนซอง อีฮยอนซองเป็นทหาร ด้วยร่างกายที่แข็งแกร่งเกินคนธรรมดาทำให้เขาเปรียบเสมือนตัวแท้งประจำกลุ่ม และกลายเป็นส่วนสำคัญของทีม ทักษะของอีฮยอนซองคือการปกป้องอะดรีนาลีนของเขาจะสูบฉีดแบบเกินพิกัดเมื่อได้ออกโรง boost พลังเพื่อปกป้องพวกพ้อง
구십구 번 시나리오까지 클리어하면 돼요.
นานะเป็นจองฮีวอนหนึ่งในจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญของทีมคิมดกจา เธอพร้อมทำทุกอย่างเพื่อให้ได้มาซึ่งความยุติธรรม ทักษะการต่อสู้ของเธอเต็มไปด้วยความดุดันและรวดเร็ว เชือดศัตรูด้วยดาบอันทรงพลัง
옥 자 씨는 꼭 이 세계에서 살아본 사람 같아요.
จีซูรับบทอีจีฮเย อีจีฮเยเป็นตัวละครที่เย็นชา เธอแข็งแกร่งขึ้นเพราะยูจุงฮยอก เธอมองเขาเป็นเหมือนอาจารย์ที่คอยสั่งสอน
살 아서 총을 가져와.
อีจีฮเยสามารถเอาตัวรอดได้เสมอ ไม่ว่าสถานการณ์ตรงหน้าจะเลวร้ายหรือหายนะสักแค่ไหน
왜 네가 뭘 해야 된다고 생각해? 어차피 너 아무것도 아니었잖아.
ควอนอึนซอง รับบทกิวยอง กิวยอง รอดมาได้เพราะได้รับการช่วยเหลือจากคิมดกจาทำให้เขาติดสอยห้อยตาม และเป็นส่วนหนึ่งของทีมไปในทุกด่านทดสอบ ความสามารถของกิวยอง คือการสื่อสารกับแมลง
나는 내 동료들과 함께 이 이야기의 결말을 새로 쓰겠다.
เมื่อนิยายวันสิ้นโลก กลายเป็นหายนะในโลกจริง พวกเขาต้องรวมตัวกัน ฟันฝ่าภารกิจที่เดิมพันด้วยชะตาโลก Omniscient Reader The Prophecy อ่านชะตาวันสิ้นโลก สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ในโรงภาพยนตร์เท่านั้น